อ่ะ นะเอาแล้วครับนะโอ้โหนี่ควันขึ้นแล้วอร่อยด้วยโอ้สุดยอดแล้วเลยนะจะได้แล้วนะ โอ้นี่ครับนี่สุดยอดนี่ เนี่ยโอ้ บรรยากาศดีมากนี่ เนี่ยนะโอ้นี่ครับเนี่ย เนี่ยโอ้นี่นี่นี่ นะข้าวผัดนะเยี่ยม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 โอ้นะข้าวผัดมื้อเช้าครับนะ นี่ นะเยี่ยมครับนะเนี่ยมาทำด้วยกันเนี่ย เราข้าวเนี่ย เราข้าวอร่อยอร่อยครับเนี่ยนี่นี่นี่โอ้ นะนะ อร่อยครับนะเยี่ยมเลยโอ้ ชั้นหนึ่งเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะเราข้าวกินนะข้าวผัดนะกางเต็นท์ทำข้าวเนี่ยนะนะเอาข้าวอร่อยอร่อยกินเนี่ยตอนเช้าเช้าอ้าวนี่ก็เนี่ย เยี่ยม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 นะ อ่ะสุดยอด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  นี่ครับเนี่ยบรรยากาศ นะนะโอเคครับนะโน่นติดถนนเลยรถวิ่งเนี่ย รถวิ่งทั้งวันนะ บรรยากาศดีมาก นะนะโอเคครับนะเอาลงจากเตาแล้วนะ โอ้นี่ครับ ลงจากเตา นี่ครับนี่ อ๋อนี่ครับ นี่ครับไอ้นี่วางนี่วางมันเคียงครับนะ วางมันเคียงครับนี่นี่ เดี๋ยวนี่นี่ อ๋อเดี๋ยวมาตักนะตักไปกินกันอร่อยอร่อยเลยโอ้เยี่ยมชั้นหนึ่งนะนี่นี่เกี๊ยวแกงมีแกงครับมีแกงส้มนี่เดี๋ยวไปดูพาไปดูแกงส้ม นี่แกงส้มอร่อยอร่อย เนี่ยเนี่ยนะ นะมีซอสมีอะไรแกงส้มเนี่ยมีเนี่ยกินกับซอสได้แกงส้มเนี่ยเนี่ยเนี่ย แกงส้มอร่อยเลยแกงส้มมะละกอโอ้โห ชั้นหนึ่งเลย แกงส้มมะละกอ โอ้แกงส้มมะละกออร่อยอร่อย นะโอเคไหมนะ นะเยี่ยมครับนะมื้อเช้าอร่อยอร่อยครับนะเยี่ยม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 นะ Koh Samui ครับนะ นะสุดยอด นะ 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 ไฟยังไม่เหลือนะ ไฟยังไม่เหลือครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวโอ้ ยังทำอะไรย่างปิ้งย่างก็ได้นะปิ้งย่างต่อมีอาหารทะเลก็มาปิ้งย่างก็ได้ เนี่ย เอาตะแกรงวางแล้วก็ปิ้งย่างได้เลยเนี่ย โอ้เนี่ย อากาศดีมาก นี่บรรยากาศดีมากแล้วก็มีฟืนไฟพร้อมโอ้เนี่ย อ้าวเนี่ยเตาสามขาสามเส้า นะ นะ นะโอเคครับนะเยี่ยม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  บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีพักผ่อน มาเที่ยวพักผ่อน คือต้นนู้นกำลังออกไอ้นั่น ออกดอกครับออกดอกโอ้เยี่ยม บรรยากาศดีมาก โอ้เยี่ยม นะ ขนุน ขนุนขนุน ขนุนเยอะหลายหลายต้นครับเยอะ นะโอเคครับนะ นะยังไงก็มาเที่ยวพักผ่อนนะที่ Koh Samui นะ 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 นะมาพักผ่อนได้ บรรยากาศนะ โอ้ นะ สวยมากนะ นะเยี่ยมครับเนี่ยเยี่ยมนะ บรรยากาศดีมากนะเยี่ยม นะ นะอะไรก็มาพักผ่อนได้นะ กางเต็นท์พักผ่อนครับนะเยี่ยม นะสวนหลังบ้าน อ๋อ นะสวนข้างบ้านก็มี อยู่ข้างบ้านด้านนี้ก็มี นี่บรรยากาศนี่มีมะละกอตรงโน้นนะโอเคครับ